ภาวนา อนาปานสติ เตรียมตัว ออกจากสังสารวัฏ ไฟ และลม แสงไม่ปรากฏ เมื่อแสงไม่ปรากฏ ก็ไม่เป็นภพ หรือผืนนา เมื่อไม่เป็นภพหรือผืนนา ก็ไม่เป็นที่ตั้ง ของวิญญาณ เมื่อไม่เป็นที่ตั้งของวิญญาณ ก็ ไม่เป็นที่ ตั้งของดวงจิต วิญญาณปรากฏก่อนก็คือแสงปรากฏที่ผืน นา ก็คือฉาก หรือฝาเรือนหรือดินและน้ำส่วนแสงปรากฏต่อเป็นดวงก็คือดวงจิต ดังนั้น พุทธองค์ จึงใช้ ลม ที่แสงไม่ปรากฏ ที่ ไม่เป็นผืนนา มาปฏิบัติธรรมภาวนาอนาปานสติ